Chegando agorinha, agorinha.
DJ S
นี่ก็อยู่กับผมครับ Hundred OverzyZ ครับ วันนี้ก็จะไม่ได้มา cast เกมหรืออะไรครับ วันนี้ก็จะมาหลังจากฉลองนะครับ ครบ 1,000 วิวนะครับแหมเปิดช่องได้ไม่ถึงเดือนก็ 1,000 วิวแล้ว ก็วันนี้ก็จะมาแจก 300 True หรือว่า Wallet อะไรก็ตามนะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ 300 ครับ 300 300 300 ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าใครจะกลัวตัวเองไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ เม้นไว้ครับ เม้นชื่อของตัวเองชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่น แล้วตามด้วย 09 นะครับอ้าวใครทักมาเนี่ย เช่นของผมชื่อ TOM 09 อย่างเงี้ยครับ ก็เม้นมาครับ ก็ตามมา ก็แอปที่ผมจะใช้ครับ ก็นี่สมบูรณ์โชคดี ตัวอย่างการใช้ง่ายครับ นี่ อ้าว เริ่มสุ่มผู้โชคดีนะครับจำนวน1รางวัลครับ300ก็เริ่มนะครับ ก็กด ตึงตึงติ้งนะครับ มันก็จะเป็นเทส5แล้วเราก็กดนี้ถูกสุ่มหมดแล้วขอแสดงความยินดีนะแล้วผมก็นี่ครับ ผมทำไว้ยกเลิกครับ ผมมีอยู่7คนนะครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อนโอเคครับนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็แค่กดมาที่ใต้คลิปของผม แล้วก็เม้นชื่อเล่นของคุณตามด้วย 09ครับมีสิทธิ์ลุ้นรับ 300 wallet หรือว่าทูอะไรต่างๆครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.